คืออาจารย์บอกเลยตอนนี้เป็น KFC เบียร์ เป็น KFC คนอื่นเป็น
อ่า
FC
ค่ะ
อาจารย์เป็น KFC
แปลว่า
แปลว่าตามสนิทกับคนอื่น
อ๋อ
ตามทุกคำพูดที่เบียร์พูด
ครับ
วันวันไม่ต้องทำอะไรดูแต่เบียร์ความจริงก็เวลาว่างก็ไม่มีนะเพราะนั้นเป็น KFC เบียร์อันนี้ต้องดูพฤติกรรมก่อนถ้ายังไม่หยุดปีใหม่แล้วอาจจะมีงานเยอะหน่อยอาจจะเห็นอาจารย์บ่อยขึ้น
ครับ อืม
ไม่ทำไม่ได้
ครับ
ยอมสละชีพเพื่อพุทธศาสนาเพราะท่านอาจารย์บอกว่าถ้าไปฟ้องโยมแล้วเนี่ยก็จะปาราชิกอันนี้ก็ต้องแล้วแต่อาจารย์ท่านเก่งพระไตรปิฎกก็ต้องยอมสละชีพเพื่อพุทธศาสนาก็จะลุยเต็มที่ยอมเพราะบวชมา30
ครับ
ปีแล้วเป็นเณรเป็นเด็กวัดแต่ตัวเล็กอ่ะ30 กว่าปีแล้วอยู่วัดมาเนี่ยตอนนี้อายุจะ50แล้วก็ยอมสละเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้มันทำให้เกิดผลเสียต่อพุทธศาสนาประเทศไทยและอาจจะไปทั่วโลกและเด็กเยาวชนไม่รู้อย่างเงี้ยมันมีโทษอย่างปัจจุบัน แหมเอาดูไปด้วยเอากระโถนไปตีหัวเด็กอย่างเงี้ย
อืม
ที่ก็ไปเมื่อ2-3 วันที่แล้วไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเด็กอายุ น่าจะปวชปวสเอากระโถนไปตีหัวเด็กอย่างเงี้ยเหมาะไหมพ่อแม่ก็ไม่เคยทำเลยเนี่ยฝากอาจารย์มาบอก
อืม
เขาไม่มีโอกาสที่พูดเลยไงเขามีโอกาสเอากระโถนไปตีหัวเด็กตีเงี้ยตีเงี้ยถามว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์เนี่ยบางทีจะเอาไอ้ที่ผมน้ำมนต์ไปตีไปหัวเคาะหัวโยมหัวเด็กยังไม่กล้าเลย
ครับ
แล้วเนี่ยมันเสื่อมเสียไหมล่ะภาพออกไปอย่างเนี้ย
อืม
แล้วเอากระโถนไปรับเงินด้วยนะอย่างเงี้ยอย่างนี้เราจะปล่อยให้ผ่านไปได้ยังไงอ่ะ
ครับ
ประเทศไทยเราเคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้ไหมเขาบอกเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆใหม่ๆทำดีคณะสงฆ์เราไม่ว่าปรากฏการณ์ใหม่ๆเนี่ยมันเป็นภัยร้ายแรงและมันเป็นบ่อนทำลายพุทธศาสนาชัดเจนมากเบียร์บอกว่าไอ้คลิปที่เขาตัดเขาตัดใครก็พูดได้เบียร์บอกว่าเป็นคนมีตัดคลิปออกไปเองเขาไม่รู้ก็เบียร์เป็นต้นน้ำเบียร์เป็นคนพูดถ้าเบียร์พูดอย่างมีสติสำรวมมีความรู้จริงในพระไตรปิฎกไอ้สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นใช่ไหมถูกไหมก็ฝากสื่อทั้งหลายนะ ทุกคนให้ดูที่นาดูจริงหรือเปล่าเราเป็นคนอย่างเงี้ยอาจารย์พูดเขาตัดไปจนนาทีคือนาทีพ่ออาจารย์พูดไง ถูกป่ะเขาจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวได้ไหมอ่ะเพราะเบียร์มันพูดต้นน้ำอยู่ที่เบียร์ ก็ให้ไปพิจารณาเองแล้วกันเพราะนั้นเบียร์ที่ออกไปแล้วเบียร์บอกไม่ใช่ของผมไม่เบียร์ไปไหนก็จะพูดแบบเนี้ย
ครับ
ไปโยนเรื่องราวให้กับคนที่ตัดต่อแล้วถ้าไม่ได้เบียร์มาสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
ต้องไกด์หน่อยไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์เผื่อไกด์อาจารย์เบียร์เพราะในฐานะที่ท่านก็เป็นครองสมณเพศนะเจ้าค่ะ ก็คือไกด์หน่อยได้ไหมเจ้าค่ะว่าทำยังไงอาจารย์เบียร์ถึงจะไม่นำให้
ดูแล้วเหมาะสม
ใช่เจ้าค่ะ
ก็คือหนึ่งเรื่องของการก้าวร้าวผิดสิ่งข้อที่สี่ก้าวร้าวชัดเจนมึงกูไอ้หาแดกอะไรเงี้ยมันจะมีเยอะนะพูดได้ใช่ไหมแล้วก็ถึงท้ายก็ไปหมิ่นประมาทเรื่องพระสี่ศอกก็มีในหลวงพ่อหรือสีเรื่องดำอยู่ชัดเจนแล้วกล่าวถึงรุนแรงนะ พูดได้ใช่ไหมว่าซนตีนอ่ะไปดูมันมีคลิปไปดูเลยใน TikTok ใน YouTube ชัดเจนมากเบียร์เป็นคนพูดเองทั้งหมดอย่างเนี้ยถามว่าใครตัดต่อล่ะมันมีชัดเจนอ่ะเบียร์ยอมรับไหมล่ะมันตรวจสอบได้นะว่าคลิปตัดต่อเป็นอย่างไร
อืม
มันสามารถพิสูจน์ได้จริงไหม
ครับ
คนที่เก่งเรื่องคลิปตัดต่อเขารู้อันนี้มันเต็มๆเลยแล้วอย่างเงี้ยเขาจะปฏิเสธได้ยังไงเขาจะบอกว่าไม่เกี่ยวเขาคนตัดต่ออย่างเงี้ยปฏิเสธได้ยังไงแล้วหลายๆเรื่องเลยที่เบียร์พูดออกมาแล้วก็โยนเรื่องให้กับ คนที่ไปตัดต่อคลิป
ครับ
อย่างนี้คนที่ตัดต่อคลิปก็เป็นความผิดหมดเบียร์ไม่ผิดเลย
อืม
อย่างนี้ไม่ผิดเลยนะแล้วอย่างนี้จะไปทำงานกับเบียร์ได้เหรอโยนความผิดให้กับเราอะเดี๋ยวเราฟ้องศาลมาเราก็เดือดร้อนสิ
ครับ
จริงป่ะ
ครับ
ก็ เพราะนั้นไกด์ไว้ก่อนว่าถ้าเบียร์ยังไม่หยุดก้าวร้าวนะไม่หยุดก้าวร้าวก็อ้างพระพุทธเจ้าอ้างเหตุปัจจัยคือเรียกว่าทำให้พุทธศาสนาเนี่ยโครงสร้างเพี้ยนแบบบิดเรียกโครงสร้างเสียไปอันนี้ยังไงพระสงฆ์ไม่ว่าอาจารย์หรือใครหรือญาติโยมทั่วประเทศเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วไม่เฉพาะอาจารย์คนที่ก็ศึกษาที่เป็นฆราวาสก็มีแต่เขาไม่อยากมีปัญหารับรองได้เขาก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
อาจารย์เจ้าค่ะคือขออนุญาตถามนะเจ้าค่ะคือคนก็แอบจับเชื่อมโยงนิดนึงเจ้าค่ะว่าที่พระอาจารย์ออกมารอบนี้อาจจะไปเชื่อมโยงกับพระปีนเสาด้วยเนี่ยพระอาจารย์ อยากจะพูดอะไรหน่อยไหมเจ้าค่ะเพราะว่าจะมาฉาแทนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเจ้าค่ะขออนุญาตถามเจ้าค่ะเคารพ
ไม่เกี่ยวเลย เขา มีคนพยายามบอกว่าอาจารย์พระปีนเสาสองแล้วไปปีนเสาเมื่อไหร่บอกจะไปทำข่าวบอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวเลยก็ดูทัศนคติแตกต่างกันแต่อาจจะรุนแรงมันเหมือนกันนะแต่ <laughs> ทัศนคติอาจจะแตกต่างกันนิดนึงคือท่านก็อยู่ส่วนท่านนะต้องบอกเลยว่าปีนเสาก็อยู่ส่วนท่านตอนนี้ท่านก็ไปเดินธุดงค์แล้วครูบาอาจารย์ไม่ใช่ว่าเขาเห็นด้วยนะในบางสิ่งบางอย่างเพราะนั้นท่านไม่ใช่ตัวแทนและเบียร์ก็ต้องการฝากถึงเบียร์ก็ไม่ใช่ตัวแทนของชาวพุทธนะไปเที่ยวดีเบตของศาสนาอิสลามศาสนาซิกอะไรเนี่ยขอไปคริสต์เนี่ยหรือ